ทำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์หก นะครับ พ่วงปรับอากาศมาทั้งหมด ห้า คันนะครับ มาแล้วครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานี ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้เสียเวลา เล็กน้อยนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่านาทีนะครับ เมื่อถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ วีสนันนะครับ วันนี้ตามหลังขบวนด่วนที่ แปดสี่ เพียงเล็กน้อยนะครับ แรงมากๆนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ผ่านชุมชนบ้านเมงไปแล้วนะครับกำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนนี้ไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สะพานลอยไกลๆด้านหน้าคือสะพาน เกือกม้านะครับ ชุมชนหนองปลาดุกนะครับ ตั้งอยู่บริเวณชุมทางหนองปลาดุกนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สี่ ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ